บุญทริกบัวขาว ชาวราชไฟธรรม งามลำน้ำตก ป่ารกเขาชัน เขตกั้นแดนลาว หน้าหนาวปูขน ชนโดมไหลเวียน ภาพเขียน 5,000 ปี
บัวขาวบุญทริกบ้านเฮาน่าชม เขื่อนยางลำโดมสุขสมเมื่อลมผิว ผ่าน
อำเภอบุญทริกหนึ่งใน 25 อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัด ระยะทางห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 92 กิโลเมตร ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบสูง มีภูเขากั้นอาณาเขตระหว่างตัวอำเภอกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บนเนื้อที่ 1,402 ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอพิบูลมังสาหาร และอำเภอสิรินธร ทิศตะวันออกติดต่อกับแขวงจำปาสักประเทศลาว ทิศใต้ติดต่อกับแขวงจำปาสักประเทศลาว ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอนาจรวย และอำเภอเดชอุดม ปัจจุบันมีพ่อเมืองที่มุ่งมั่นพัฒนางานเพื่อประชาชนคนบุญทริก คือ นายสุทินงามเลิศ นายอำเภอบุญทริก และการบริหารงานด้านสาธารณสุข นายแพทย์อธิศักดิ์เจริญทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุญทริก นายอุทัยเลียงหิรัญถาวร สาธารณสุขอำเภอบุญทริก อำเภอบุญทริกมีประชากรทั้งสิ้น 72,994 คน แบ่งเป็นชาย 36,314 คน หญิง 36,680 คน แบ่งพื้นที่การปกครองเป็น 8 ตำบล 127 หมู่บ้าน เทศบาลตำบล 3 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล 6 แห่ง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ยางพารา รายได้ต่อปีเฉลี่ยประมาณ 50,000 บาทต่อคนต่อปี มีอาชีพเสริมคือรับจ้างทั่วไปและค้าขาย ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่ขึ้นชื่อ ไม่ว่าจะเป็นจุดผ่อนปลนช่องตาอู น้ำตกห้วยทรายใหญ่หรือแก่งอีเขียว ภูหินด่าง พระธาตุนางพญา และภาพเขียนประวัติศาสตร์ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบุญทริก เป็นหน่วยงานบริหารราชการสาธารณสุขในระดับอำเภอ ทำหน้าที่ในการควบคุม กำกับ ดูแล และสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานสาธารณสุข ให้มีการบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุน ประสานงานเกี่ยวข้องกับงานสาธารณสุขในระดับอำเภอบุญทริก โดยมีวัฒนธรรมองค์กรที่ยึดปฏิบัติร่วมกันคือ รับผิดชอบ ตรงต่อเวลา พัฒนาเป็นนิจ จิตบริการ ทำงานเป็นทีม ปัจจุบันมีบุคลากรในสังกัดทั้งสิ้นจำนวน 130 คน ได้แก่ นักวิชาการสาธารณสุข 34 คน พยาบาลวิชาชีพ 23 คน เจ้าพนักงานสาธารณสุข 12 คน เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข 8 คน พนักงานกระทรวงสาธารณสุข 52 คน และลูกจ้างชั่วคราว 1 คน ตลอดจนมีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวนทั้งสิ้น 1,685 คน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบุณฑริกได้มีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ภายนอกสำนักงานจัดให้มีความสะอาดร่มรื่นเป็นระเบียบเรียบร้อย และภายในสำนักงานมีการจัดห้องทำงานอย่างเป็นสัดส่วน แยกกลุ่มงานอย่างชัดเจน เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานและการให้บริการประชาชน และมีเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ผ่านการประเมินรับรองมาตรฐานติดดาวจำนวนทั้งสิ้น 13 แห่ง ด้านการดำเนินงาน งานด้านวิชาการและการพัฒนาคุณภาพ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบุณฑริกได้ดำเนินการวางแผนการปฏิบัติงานที่มีความเชื่อมโยงกันกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี มีการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนา 4 Excellence ได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และคุ้มครองผู้บริโภคเป็นเลิศ โดยมีการดำเนินงานมุ่งเน้นให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยมีสุขภาพที่ดี เริ่มตั้งแต่กลุ่มหญิงตั้งครรภ์และเด็กประถมวัย มีการดำเนินงานดูแลแม่และเด็กอย่างเป็นองค์รวม ผ่านกลไกของคณะกรรมการ MCH Board โดยใช้รูปแบบบูรณาการกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดการมีส่วนร่วมของครอบครัว ชุมชน และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนงานโดยทีมพัฒนาเด็กและครอบครัวต้นแบบ 1 ตำบล 1 หมู่บ้าน ภายใต้โครงการมหัศจรรย์พันวันแรกแห่งชีวิต มีการจัดทำโครงการพัฒนางานอนามัยแม่และเด็กคุณภาพ ส่งเสริมการกินไข่ ลดปัญหาทารกแรกคลอด น้ำหนักน้อยกว่า 2,500 กรัม โครงการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อย 6 เดือน พร้อมเชิดชูเกียรติ มีกิจกรรมเฝ้าระวัง ส่งเสริมพัฒนาการเด็กประถมวัย โดยใช้โปรแกรมเลี้ยงลูกด้วยวินัยเชิงบวกหรือ Triple P และ EF ตักบาตรนมจืด ป้อนยาเสริมธาตุเหล็ก กิจกรรมเล่านิทานให้ลูกหลานฟัง โดยครอบครัว อสม ครูผู้ดูแลเด็ก มีระบบการส่งรายงานผลเพื่อให้เกิดการดูแลที่ต่อเนื่อง ในกลุ่มเด็กวัยเรียน มีการดำเนินงานภายใต้โครงการโรงเรียนรอบรู้ บูรณาการด้านสุขภาพ โดยมีการพัฒนาระบบการคัดกรอง4โรคทุกโรงเรียน โดยครูผู้รับผิดชอบทุกคนสามารถประเมินพฤติกรรมเด็กผ่านระบบเฝ้าระวังจิตเวชเด็กให้มีคุณภาพ และมีการติดตามผ่านช่องทางไลน์กลุ่ม และระบบ LINE Account ในการใช้จองคิวตรวจพบแพทย์ในคลินิกจิตเวชเด็ก โรงพยาบาลบุณฑริก และระบบการคืนข้อมูลไปยังพื้นที่อีกครั้ง มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพอย.น้อยในทุกโรงเรียน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคในโรงเรียน ให้เด็กเยาวชนรุ่นจิ๋วมีความสามารถตรวจสารปนเปื้อนในอาหารในเบื้องต้นได้ ในกลุ่มวัยรุ่น มีกิจกรรมส่งเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เฝ้าระวังภาวะซึมเศร้า ยาเสพติด และการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ผ่านชมรมต้นแบบ To be Number One ซึ่งอำเภอบุณฑริกมีทั้งสิ้น 52 โรงเรียน มีสมาชิก 3,245 คน รวมทั้งมีการพัฒนาต่อยอดไปยังชุมชน โดยมีระบบดูแลให้คำปรึกษาคลินิกบริการสุขภาพที่เป็นมิตรสำหรับวัยรุ่นและเยาวชน ในกลุ่มวัยทำงาน มีการส่งเสริมให้ประชาชนดูแลสุขภาพตนเอง โดยมีการประชาสัมพันธ์และรณรงค์การออกกำลังกายในชุมชน และส่งเสริมงานด้านสุขภาพจิต สร้างความรอบรู้โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านผู้นำชุมชน อาสาสมัคร จิตอาสา มีการจัดบริการตรวจสุขภาพประจำปี และมีการจัดระบบการส่งต่อในการรักษาต่อเนื่องสำหรับผู้ป่วย ในกลุ่มผู้สูงอายุ มีการคัดกรองสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ และการบริการส่งเสริมสุขภาพ ควบคุม ป้องกันรักษา และฟื้นฟูสภาพ ให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า กลุ่มติดบ้านและติดเตียง ได้รับการดูแลภายใต้โครงการ Long Term Care ทุกตำบล โดย CM CG และทีมสหวิชาชีพ ยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการบริการเป็นเลิศ มีการพัฒนาระบบการดำเนินงานด้านการให้บริการผู้ป่วย ร่วมกับเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอบุณฑริก โดยการพัฒนาระบบบริการ เพื่อให้บริการตรวจรักษากลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โดยทีมสหวิชาชีพจากโรงพยาบาลบุณฑริก ลดความแออัดในภาระในการเดินทางเข้าพบแพทย์ของผู้ป่วย ยุทธศาสตร์ที่ 3 ด้านบุคลากรเป็นเลิศ มีการใช้เครื่องมือในการประเมินความสุขของบุคลากร มีค่าเฉลี่ย 3 อันดับที่ต่ำกว่า70%ได้แก่ มีความสุข ผ่อนคลาย สร้างรายได้ จึงได้จัดทำโครงการตลาดนัดเพิ่มทรัพย์ และโครงการวงดนตรีสร้างสุขขึ้น ยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านบริหารเป็นเลิศด้วยธรรมาภิบาล มีการดำเนินงานภายใต้มาตรฐานการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ หรือ PMQA ผลงานเด่น สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบุณฑริกได้มีการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง จนก่อเกิดผลสัมฤทธิ์สร้างความภาคภูมิใจที่เห็นเป็นประจักษ์คือ ด้านสุขภาพมีการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ โดยมีการกำหนดประเด็นขับเคลื่อน 5 ยุทธศาสตร์หลักได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่ 1 เด็กบุณฑริกเก่งและดี ได้มีการดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอและระดับตำบล เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยมีการบันทึกความร่วมมือระหว่างท้องถิ่นอำเภอ เครือข่ายสถานศึกษา สาธารณสุข และมูลนิธิประชาสังคม ซึ่งมีเป้าหมายเป้าประสงค์หลักคือ ส่งเสริมพัฒนาการเด็กประถมวัยให้มีพัฒนาการสมวัย เกิดภาคีเครือข่าย ครู หมอ พ่อแม่ ผู้ปกครอง ร่วมกันเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กในอำเภอบุณฑริก ยุทธศาสตร์ที่ 2 คนบุณฑริกไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มีการจัดตั้งคณะกรรมการประกอบด้วย ทีมสหวิชาชีพดำเนินการส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพ ให้ได้รับสวัสดิการและดูแลสุขภาพครอบคลุมทุกราย ยุทธศาสตร์ที่ 3 มีพลังรับมือภัยคุกคามสุขภาพ มีการดำเนินงานผ่านคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน ซึ่งอำเภอบุณฑริกได้ดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคโควิด -19 ตั้งแต่ระยะแรกคือคลัสเตอร์สนามมวยลุมพินี เจ้าพนักงานควบคุมโรคให้พื้นที่ที่ได้มีการเฝ้าระวังโดยใช้มาตรการที่เคร่งครัด จนสามารถสแกนผู้ติดเชื้อได้ทันที ไม่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่ โดยมีองค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่น ชุมชน ครอบครัว ร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันทางกายและทางใจให้กันได้เป็นอย่างดี ยุทธศาสตร์ที่ 4 บ้านเมืองสะอาดงามตา อำเภอบุณฑริกได้มีการจัดตั้งกองทุนขยะในหมู่บ้าน ซึ่งตำบลบ้านแมดเป็นตำบลนำร่องการดำเนินการ มูลนิธิเทคโนโลยีไร้พรมแดนประเทศเยอรมัน เพื่อใช้ในการกำจัดขยะส่วนเกิน ที่มีความจำเป็นต้องทำลาย ยุทธศาสตร์ที่ 5 ข้าวปลาอาหารปลอดภัย อำเภอบุณฑริกมีการจัดตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์ ผลิตและจำหน่ายพืชผัก อาหาร และผลิตภัณฑ์แปรรูปจำหน่าย ที่ตลาดสีเขียว หน้าโรงพยาบาลบุณฑริกทุกวันพุธ และหน้าที่ว่าการอำเภอบุณฑริกหลังเก่า ทุกวันศุกร์ องค์ความรู้และการดำเนินงานด้านบริการ ด้านการป้องกันปัญหายาเสพติด ได้รับคัดเลือกรางวัลอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น สาขาป้องกันยาเสพติดประจำปี 2564 และได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับจังหวัดในการประกวดจังหวัดและชมรม To Be Number One ในชุมชน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2564 และปี 2565 ด้านนวัตกรรม 1. นวัตกรรมระบบการกำกับติดตามการดำเนินงานออนไลน์ โดยการจัดทำฐานข้อมูล กลุ่มเป้าหมาย ผลงาน และข้อมูลผลงานที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ สรุปผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด อัปเดตทุกสัปดาห์ ผ่านระบบออนไลน์ให้เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอบุณฑริก ได้ตรวจเช็คข้อมูล เพื่อใช้ในการกำกับติดตามตนเอง ให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น 2. นวัตกรรมระบบการติดตามเฝ้าระวังจิตเวชเด็ก มีการสร้าง Line Official Account ในการกำกับติดตามเด็กที่มีความเสี่ยงด้านโรคทางจิตเวช รพสต ครู รวมทั้งผู้ปกครอง นัดหมายเด็กเข้าตรวจรักษาที่คลินิกจิตเวชทุกเช้าวันจันทร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบุณฑริก ภายใต้การบริหารงานและการนำทีมงานของสาธารณสุขอำเภอบุณฑริก แม้จะมีภาวะคุกคามจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แต่พวกเราก็ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานตามภารกิจหน้าที่ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี มีชีวิตที่ดี และก้าวไปสู่เป้าหมายแห่งความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตามยุทธศาสตร์ชาติต่อไป